สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล
ได้ 75บ่
พารวย มื้อนี้นวล พารวยค่ะมาที่ดอนปู่ตาค่ะมา
ครับ
กราบปู่
อันนึงก็ซื้อน้ำท้ายรถรถไปจิบตมได้
ทองมาค่ะ มากราบปู่ทองมาเพราะว่าบ่ได้แวะกราบปู่โดนแล้ว
ไปหาจิบรถจิบตมก็ได้ซื้อ 27
เดี๋ยวมื้อนี้
72
ก็สิได้กราบปู่พร้อมกันค่ะ
ก็ได้ซึมบอกหัวใส่หู15ว่าซั่น
พี่น้องหน้าสีนวลแม่นทีนี้แต่เก่า
ไอ้สูไปซื้อเอาบาดนี้ยังมื้อเช้าไปเบิ่งอยู่ขี่ไถ15อีก
บุ้ยเพิ่นฝันคิวเถอะดิเนาะแต่เก่า
พระเจ้าได้แสนสองแสนอยู่เพิ่นมา
โอ้ยนี่เด้อพี่น้องอยุดหน่วยกล้วยนี่ละ15
แต่ว่าพ่อใหญ่ล้อมได้05
ใกล้กัน
โอ้อันนี้เนี่ยอยู่อันอิหยังก็แก้วมังกรนี่มัน8กับ5เด้เนี่ย อันอยู่แก้วมังกรเป็น8กับ5 จักสิเป็นตัวใดล่ะพี่น้องแต่ว่าเห็น8แล้วครับ
นี่เด้อ แม่นบ่
เห็น8กับ 5เอา 8อีหลีนั่นแหละ
เดี๋ยวเด้อ เอาทั้งนี้เลข8
นี่8นี่อยู่ใต้นี่เด้
เลข 8ชัด
นี่8แล้วก็5นี่ แต่อยู่หน่วยกล้วยก็คือราคากล้วยล่ะครับ15ครับ
นี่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  นี่มาเบิ่งดู นี่เดี๋ยวหลีกมาทางหลัง
แต่นี่ก็ได้อันนี้ก็8คือกันนี่อันนี้ก็8นั่นได้อยู่ใต้หน่วยนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ครับเนาะเดี๋ยวสิมาทางพ่อล้อมครับบัดมาคุย8 กับ5
8 หยังก็เห็น สอพระโชคเห็น8กับ5 บ่
ครับ ทางนี้เห็นแต่หนึ่งไก่ล่ะพี่น้องทางนี้ก็ได้ หนึ่งไก่ปูเด้อทางนี้
เด้อพี่น้อง เห็น8คัก
8ชัดเจนนะครับ
8 ชัดเจนค่ะ ไปทั้งนั้นก็เห็นนั่นละ15เด้อค่ะ
สวัสดีครับพ่อล้อมครับ
เอาหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะพ่อล้อมค่ะ
หวัดดีหวัดดี
เป็นยังไงได้ข่าวว่าฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
คืนนี่ฝันว่าได้นำไปเอาควายว่าซั่นมีควาย4ตัวว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ตัวหนึ่งบ่ยอมมาเลยตัวหนึ่ง มุดน้ำมุดในไปว่าซั่นไปบังคับขึ้นมาบ่ยอมขึ้นมาควายตัวหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ตัว3ตัวนี้ขึ้นมาว่าซั่น
โอ
ขึ้น้มาจะไปต้องเอานะ สู้เอาจนพอแห้งไอ้สู้เอาควายนะ
อืม
ได้3ตัวว่าซั่น
โอ้ได้3ตัวคือนิมิตหมายดีแท้น้อบัด
ตัวที่ 4 บ่ได้แต่ว่าตัวที่3นี่ได้ว่าซั่น3 ตัวน่ะได้เบิดทั้ง3
โอ้ ตามตัวนี่ได้ขึ้นมาหมด
ได้ขึ้นมาได้3ตัว
ตัวที่4บ่มา
ตัวที่4บ่มาตัวได้ 3 ตัวขึ้นมา
มันหมายความว่าจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
เอาพ่อล้อมได้เลขตัวใดคือฝัน คักแท้บาน
ได้ 05ฝันว่าย่าไปหาน่ะ
อืม
ไปคืออยู่มาต้องไหพุ่นนี่
อืม
ไอ้ ฝันว่าเพิ่นย่างออกจากวัดไอ้ปู่หมานน่ะ ย่างนำก้นรวยรวยอยู่ผู้หญิง มีแต่ผู้เฒ่าว่าซั่น
ค่ะ
ที่นำไปเอาผู้เฒ่าย้ายนั่นน่ะคนบ้านเตาไหอยู่บ้านเตาไหพุ่นน่ะ
ค่ะ
เฮือนบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ ที่นำไปหาเอาบ้านเลขที่05ว่าซั่นถึงเวลาแล้วที่เอาไปนำเอาเราขึ้นมาว่าซั่น
โอ้
ไอ้ สุเห็นบ่ว่าซั่นเอิ้นถามเลาแม่ยายสิไปไส สิไปนำเอายายอยู่บ้านเลขที่05ว่าซั่น
บุ้ยคือฝันคัก
คือฝันคักแต่ละเมื่อวานเลขที่05
อ้อยก็สิแม่นเพิ่นสิให้ลูกหลานล่ะจ่มแหล้วให้แต่ผู้อื่นลูกหลานผู้ดูแลบ่ให้ว่าซั่น
อืม
ยามคืนมาฝันเด้อ
อืม
มาฝันนี่แหละที่เลี้ยงควายนี่แหละที่
เรื่องควายนี่ล่ะ เมื่อคืนนี่ฝันเรื่องควาย
โอ้จมปากจมคอหาเพิ่นติ
จ่มแต่มื้อนั้นก็จ่มว่าบัดลูกหลานผู้ดูแลแท้ดิ บ่มีแนวฮอดสิซื้อเด้อต่อไปเงินมันก็ หอดไปเรื่อยเด้อทรัพย์สมบัติลูกหลานที่เก็บไว้ว่าซั่นเบิดไปเรื่อยใช้ไปนำเบิดไปนำ
อืม
คันบ่ให้ก็บ่มีแนวสิซื้อให้ ขึ้นให้อีพ่อเด้อว่าซั่น
อืม
มื้อวานนี่บ่มีบักพร้าวแล้ว
อืม
กูกินในของหวานแซ่บแซ่บซั่นวานไปซื้ออันนั้นมาให้เลาวาน
โอ
ซื้อ้ไอ้ขนมชั้นกับกล้วย
โอ้
ขึ้นให้เลาเลาแซ่บหั่นแหละ
ครับ
โอ้
ไปเข้าพ่อใหญ่จ้ำเพิ่นกู้โอ้กูกินของหวานแซ่บปานหยังว่าซั่น
โอ โอ้
<laughs> เราได้กิน
พ่อใหญ่จ้ำเว้าเมื่อวานนี่แม่นบ่
เออโอ้ของหวานแซ่บคือหยังนี่ว่าซั่นผู้ขึ้นแม่นลูกแม่นหลานพี่ขึ้นให้หั่น
อืม
ซื้อขนมชั้น20 บาท
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นมักขนมสั้น
สิแม่นตัวสิแซ่บซั่นตัว
แม่น
<laughs> แซ่บว่าซั่น
โอ้มื้อวานนี่บ่ได้มาปู่เพิ่นบอกหยังแหน่ล่ะพ่อล้อมมื้อวานนี่
บ่ได้มา
บ่มาก็บ่เป็น
เพิ่นเว้าหยังแหน่หมู่บ้านนี่ปู่
เพิ่นปู่ติ
ครับ
จ้า
มื้อวานนี่เพิ่นว่า เพิ่นถาม พวกบ้านสะแบงถามปู่ว่าซั่นย่าปู่อยู่ชื่อว่าจั่งใด ปู่บ่มีย่าปู่บ่มีเมียว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่าน่ะ
จ้า
แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อายุปู่เท่าใดว่าซั่น
จ้า
ถาม
ค่ะ
อายุปู่อยากรู้จักอยู่บ่ปู่สิบอกว่าซั่น
จ้า
9585ว่าซั่น
โอ้
อายุ
ว่าอายุหยังคือจังซั่นเนาะบาดนี้
อายุ 958
เอ้า
9585ที่อายุปู่
เออให้บวกเอาก็ได้ว่าซั่น
ให้บวกเอา
โอ้
เดี๋ยวเด้อ ห่วย
9585ว่าซั่นอายุ
โอ
สูก็ปึกแท้สูบวกเอาตัวว่าซั่น
้
อืม
9585ที่เมื่อวานนี่ที่สุโอ้
เออ
โอ้ยบ่ได้มาเนาะ
เพิ่นบอกว่าจังซั่นล่ะแม่ติ
9585อายุกูว่าซั่น
อืม กูก็บวกเอาตัวติ
เออ บวกเบิ่งดูมัน เท่าใดกูบ่รู้จักแต่ว่าบวกเอาว่าซั่นอายุกูเฮา9585ว่าซั่น
โอ้ครับ
กูบ่มีเมียจักเทื่อดอกมีแต่บริวารว่าซั่นเคี้ยวหมากว่าซั่น
อืม
มีแต่บริวารบ่อยากเคี่ยวหมากกันบ่
แต่เคี้ยวหมากนี่เป็นบริวารเพิ่น เป็นย่านั่นล่ะแต่ว่าเป็นบริวารเพิ่น กูบ่มีเมียว่าซั่น เอ้าปู่คืออยู่โสดได้ว่าซั่น <laughs> หัวนี่บาด ถูกใจหัวฟ้าหัวยุ่มเย้ยๆอยู่
หลวงพ่อจ้ำ
วานนี่แหมเพิ่นดีใจ
อายุ
ดีใจว่าซั่น
มื้อวานหัวบ่หัวโดนๆ
เออเพิ่นบ่ได้หัวโดนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย กูบ่มีเมียมีแต่
9585ติ
อายุปู่
บริวารที่สูบที่เคี้ยวหมากอยู่หั้นว่าซั่น
อายุปู่
บริวารปู่ว่าซั่นปู่บ่มีเมียว่าซั่น
9585
9585
อ๋อ
<laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
แต่เล ขฝันพ่อล้อมพัน
เขียนเอาซะแม่
05เนาะ
พ่อล้อมฝันได้เนาะ
พ่อล้อมฝัน
เออฝันว่าย่านั่นแหล้วเนาะ
05
เพิ่น
พ่อล้อม
ฝันว่าย่ามาบอก
ก็คืนแรก ก็ฝันว่าน้ำขึ้นมาจักน้ำอยู่ไสนั่นล่ะ
ย่า
ขึ้นมาน้ำอั่งขึ้นมาอั่งขึ้นมาน่ะ
บอก
ควายเขาเจ้าผูกไว้อยู่สี่ตัวว่าซั้น
05ดิเนาะพ่อล้อมเนาะ
แม่น ได้ไปแก้ตัวควายมันดีใจเต้นโด่งๆอยู่
อืม
พ่อใหญ่จ้ำเลยว่าเลาก็เลยว่า เลขสิเข้าว่าซั้น
งวดนี้
อืม
เออ
คืออยู่
เพราะว่าน้ำมันขึ้นน้ำเกี่ยวกับน้ำนี่ดีเลยว่าซั้นเลาว่า
อืม
น้ำอั่งขึ้นมาท่วมขึ้นมาท่วมขึ้นมาน้ำแกงซ้ำนี่
อืม
โอ
ก็สิเป็น้น้ำดอนนี่ตัวมันเป็นน้ำเป็นนั่นเนี่ย
ครับ
บ่บกอื่นบ่มีเนาะ
อืม
ครับครับ
นี่ล่ะ ไอ้ มักสูญหายอะถ้ามันขึ้นเป็นลงก็มีหนึ่งเนาะ หนึ่งกับศูนย์มันเปลี่ยนกันเป็นได้เด้
ถ้ามันขึ้นก็แม่น15เนาะพ่อล้อมเนาะ
แม่นนั่นเด้15เด้เขาเจ้าบ้าน
เขียนไว้แน่คันมัน
อืม
บ้านนาศรีนวลเขาเจ้าก็ได้ 15เนาะ
นั่นก็ 15
ได้15นะ อยู่ข้างดวกสวงไอ้ปู่ศรีสุโธก็ได้15 ก็หานี่มาแล้วล่ะเลขไอ้รหัสน่ะรหัสปู่น่ะ
15 รหัสผู้นี่หามาแน่นอน
รหัสนี่
หาเพิ่นยกมืออยู่เสียยาวัดนี่
เนาะ โอ
ครับค้รับ
บุยย่ากะมา
ยาบ้านสะแบงมาเข้าอีตังวดล
ย่าบ้านสะแบงนี่สิเป็นบริวารปู่
เป็น
แม่นบ่
บ่
ยาปทุมมาเลย
อันนั้นย่าปทุมมาเด้ซุ่ม
โอ้ย่าปทุมมา
เออ
ย่าศรีปทุมมาเด้เราเป็นร่าง
มาให
ย่าสิ
เทียม
้จังเสียแล้ว
โอ้ยจะแม่นมาบ่ทัน
เอาแป้งมาถวายให้ย่าย่าอยากได้แป้งกับไอ้แนวแต่งเนี่ยลิ้ปสติก
โอ
โอ้
ว่าซั่น
เราเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
ลิปสติก
ลิปสติกคนโบราณ
ลิปสติก
เออ
บอกว่าชัด
เอ้า
ลิปสติก
แปลกคือเอิ้นแบบนั้น
ลิปสติกนั่นนะเพิ่น
เอากับโบราณเนาะแต่กี้เนาะ
โอ้
ลิปสติกนั่นล่ะเฮาเอิ้นแต่ว่าเพิ่นเอิ้นแต่สมัยโบราณเพิ่นเอิ้นลิปสติก
โอ้อันร่างเทียมเพิ่นไปซื้อมาถวายมันบ่
เออซื้อมาถวายมีแป้งมีหยัง
ครับ
มีไอ้แนวแต้มนะลิปสติกว่าซั่น
ครับครับครับ
ลิปสติก
พุ่นบริวาร
โอ้
เนาะ
ปู่เห็นบ่พุ่น เห็นบ่อยู่ต้นไม้นั่น
โอ้นั่นมาแล้วมาแล้วเอา
สองโตตัวเห็นบ่
เอาขอบคุณพ่อล้อมหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ครับ
เอาสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะพ่อล้อมค่ะ
สาธุสาธุแม่นแล้วล่ะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วเพิ่นสินั่น
จ้า
แต่นอ
ให้คือ
จ้า
บริวารปู่
เก่าแล้ว
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ไอ้ปู่เพิ่นไปลงพ่อจ้ำมื้อวานนี้ มีอั่นเพิ่นถามอายุปู่อายุปู่ได้9585ให้สูบวกกันเอาเด้อว่าซั่น 9585บวกกันเอาเด้อพี่น้องบวกกันเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม บวกกันมาแล้วมันสิได้ตัวใดเพราะว่าแอดกับบ่ทันได้บวก
แต่ว่าไอ้
แล้วเลขพ่อจะเลขพ่อล้อมนี่ พ่อล้อมฝันว่าย่ามาบอกเนาะค่ะ เราได้05 05นี่บางที่อาจสิเป็น15ก็ได้ก็เลยนี่ล่ะเขียนไว้นี่0515เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือเลขพ่อล้อมเนาะค่ะ ตัว05นี่ ฝันว่าย่ามาบอกเนาะพ่อล้อมเนาะ
แม่น
จ้า แล้วเราก็ฝันเห็นฝูงควายบ่
แม่นได้ไปป้องเอากล้วยว่าซั่น
ฝัน เป็นนิมิตดีตัวนี้แล้วว่าได้สามตัว
ไปป้องเอาขึ้นมาได้สามตัวว่าซั่น ขึ้นสู่ว่าซั่นว่าซั่น
สู่กันแล้วได้ขึ้นมาสามตัวควาย แล้วบัดนี้ตัวหนึ่งบ่ขึ้นมาว่าซั่น นั่นหมายความว่าจังไดตีเอาเด้อค่ะพี่น้อง
มีควายสี่ตัวว่าซั่น
อ๋อมีควายอยู่สี่ตัวเนาะพ่อล้อมเนาะ
แต่ไปป้องเอาขึ้นมาได้สามตัวว่าซั่น มันยอมให้ป้องเอาเลยนะมุดน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บปัดอยู่เนาะ ก็สิวางซั่นน่ะควายมุดน้ำเนาะมุดน้ำแล้วไปป้องเอาขึ้นมาได้สามตัวว่า
เอา ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ หับ โชคหาหมานนำกัน พ่อล้อมเพิ่นฝันได้05ก่อนแล้วแม่นบ่พ่อล้อม
แม่นแม่น
จ้าจ้าเราจังมาฝันว่าเห็นไอ้ตอนควายขึ้นมาได้สามตัว เดี๋ยวไปเบิ่งบริวารปู่ก่อน อยู่หม้องใดน้อ
ไปฮอดไกลแล้ว
นี่เด้อค่ะพี่น้อง แวะเข้ามา ดอนปู่ตาเฮากะ มาพ่อล้อมอยู่นี่พอดี พ่อล้อมก็เล่าเรื่องที่ปู่มาลงพ่อจำเมื่อวานนี้ให้ฟัง ปู่ก็บอกอายุว่า9585สู้บวกกันเอาว่าซั่น แล้วบัดนี้พ่อล้อมก็ฝัน ว่าเห็นควายสี่ตัวแล้วตอนขึ้นมาได้สามตัว คือเราได้เลขก้อนนี้แล้ว05เด้อค่ะพี่น้อง05นี่ล่ะเลข ตัวเลขที่พ่อล้อม เล่าให้ฟังบางหัน อายุปู่กะ9585เด้อค่ะปู่ว่า สูบวกกันเอาเด้อลูกหลานว่าซั่น แล้วเราก็ฝันนี่ล่ะ ได้เลข05แอดก็เลยมาเขียนเพิ่มให้ซื่อๆดอกนี้15ค่ะ บางที่เลข0กับเลข1อาจสิ ขึ้นสิลงสิละ แอดก็เลยมาเขียนให้เด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลข9585นี่เป็นอายุปู่ที่ปู่ บอกเมื่อวานนี้ ลูกหลานบวกกันเอาว่าซั่น ก็ขอบคุณ พี่น้องที่เขามา รับชมรับฟังที่เขามาให้แรงใจ สำหรับตัวเลขนี้ คันมักคันชอบก็ หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อ โชคหมานนำปู่หรือนำพ่อล้อม ก็ ทางแอดก็ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ บางที่โชคหมานกับปู่เฮา หรือโชคหมานกับพ่อล้อมเด้อค่ะ ตัวเลขนี้ก็ 95 85 05 51เด้อค่ะ ในยุคนี้ก็ยุคเศรษฐกิจย่ำแย่เด้อค่ะ คันสิ ลงทุนตัวใดก็ พิจารณาให้ดีเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิพอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งติดตามเพื่อทางช่องสิได้หา สิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ